สวัสดีครับวันนี้พบกับเราอีกแล้วซุ้มตลิ่งชัน อยู่กับช่างธงกับพี่แม็กนะครับ
คุณดู สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> วันนี้เรา มาหาปลาไกลหน่อยครับ
สุพรรณบุรี
สุ สุพรรณครับสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
นี่ครับ
ได้ข่าวว่ามีดี
เขาบอกว่าปลาน็อกนะครับ นี่ครับเรามาตั้งแต่นู่นนะครับออกมาตั้งแต่ตีสาม มาถึงนี่ตีห้านะครับฝนตกนะครับ ก็เลยเดินมาส่องไฟฉายเล่นนี่ครับมาพี่เถนอีกคนหนึ่ง เถนนะครับพี่เถน
ครับผม
นี่ครับโอเคแต่วันนี้เรามาติดตามชมว่าวันนี้เราจะได้เยอะได้น้อยนะครับหรือว่าเราจะแบกแห้วกลับบ้านเดี๋ยวเรามาลองดูกัน แบกแห้วไม่เป็นไรนะครับถือว่ามากินข้าวนอกบ้าน ครับนี่ครับ พอมีตัวน็อกอยู่นะครับนี่ ลงหลอยดูหน่อยดิ นี่ครับ
นี่แต่ตัวเล็กอยู่
ตีตัวเล็ก ตัวเล็กน็อกอยู่เต็มเลยนะครับนี่ ครับ
เอาไปขายแล้ว
ติดตามชมครับวันนี้ เรามารอดู ว่าจะเป็นอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่าหมายดัง สุพรรณบุรี นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวรอฝนหยุดไม่รู้จะหยุดกี่โมง นี่ครับขณะนี้เป็นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ หรือก็เริ่มมีคนจากพื้นที่ หลายพื้นที่มาเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ กับหมายดังของเรา สุพรรณบุรีครับ วันนี้เรามาเยือนตั้งแต่ <laughs> ออกมาตั้งแต่ตีสอง มากันสี่คนนะครับสี่กระบอก เริ่มมีคนยิงแล้วนะครับดู นี่ครับเขาบอกว่าปรากฏ ปรากฏขึ้นตัวใหญ่นี่ครับ มาตั้งแต่ ตีสองมาถึงนี่ตีห้า เอาเรื่องอยู่ ยังไม่ได้นอน มาคุณผู้ชมนี่ครับมาหลายคนแล้ว แต่ฝนยังยังไม่หยุดเลยนะครับฝนยังตกอยู่ แต่ น่าจะมีพอมีตัวให้ยิงครับแต่ถ้าวันนี้ฝนไม่หยุดก็ตามนั้นนะครับ หมายดังของเรา เริ่มมีคนสอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าครับ นี่เรามาอยู่อีกที่นะครับแถวอยุธยา ดูนะครับปลาน็อกเต็มเลยครับ เต็มคลองไว้หมดอุ้ยตัวใหญ่แป๊บนึง โดน โดนนะครับ โดนแล้วโดนแล้วนี่ โอเคครับเดี๋ยวปลาขึ้นก่อน โอ้ปลาน็อกเต็มเลยครับดูท่านผู้ชม บานไปหมด ดูครับเนี่ยที่ไหวๆนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นี่ครับ บานตะไทยหมดเลยนะครับดู เต็มคลองครับหยุดยาครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ หนึ่งตัว อยู่บนต้นไม้นะครับ ปลาน็อกเต็มคลองไปหมด น็อกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย โอเคครับเจอกันครับ นี่ครับสำหรับพวกนานาที่ถามว่ามองเห็นปลากันได้ยังไงใส่แว่นแล้วมองเห็นได้ไงเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นี่ครับตาเปล่า นี่ครับ ใส่แว่นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเห็นหมด พอถอดแว่นปุ๊บ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ปลาน็อกนะครับ ปลาน็อกเต็มเลยนะครับเต็มคลองเลยนะครับ แถวอยุธยานะครับใครรู้จักแถวนี้แถวโรงสีข้าวอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอเคครับ แถวแถวคลองพระอุดม เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอนะครับ ดูเต็มเลยนะครับ จะให้ดูแว่น นี่ ถ้ามองตาเปล่า นี่ครับใส่แว่น บานเลยนะครับดู เต็มคลองเลยครับเป็นหมื่นเป็นพันตัวเป็นล้านตัวเลย นี่ครับเต็มไปหมด โอเคครับติดตามชมครับ โอ้ยตัวใหญ่อยู่เนี่ย
กูขอก่อน
โอ้ย
กูขอก่อน
ผมถ่ายวิดีโอพี่ โอ้ยตัวเละเลยอ่ะน่าจะมีอ่ะสามสี่โล
ดูไว้ดูไว้ มันมาสามสี่ตัวเลย
นี่ครับหมาย
ไอ้เหี้ยคนนี้ก็แม่งหายไปแล้วเหี้ยกูเห็นแม่งอยู่ตรงนี้ วิ่งมาดักโด กูนึกแม่งหายไปแล้วไอ้สัตว์แม่งมา
กูเหี้ยกูก็ไม่กล้าจะนั่งกับมึงไอ้เหี้ยเห็น วิ่งมายิงแน่
ว่ายมาจากทางไหน
มันว่ายมาจากกอน
โอ้ยใหญ่อยู่ เดี๋ยวครับติดตามชมครับ
กูนึกว่าบอกว่าอยู่บ้านกู อยู่กับพี่ธง
ตาแพงกับตาตกว่า
กูบอกกูเพิ่งตื่นเมื่อกี้
ตามไปแล้ว อืม พัทราลมเขาว่าไง
ดูขึ้นนะ
ป้า อะไรฉันทำให้แกให้ลูกแกกินได้ก็แล้วกันนะ แกไม่ต้องถามว่าทำไมถูก
ใช่
เด็กก็มันกินเนี่ยถ้าผู้ใหญ่กินเราก็ได้น้อยหน่อย
ก็เป็นหัวหน้า ผู้จัดการ
ผู้จัดการเป็นหัวหน้า ทั้งหัวหน้า
เรียบร้อย
หัวหน้า
นี่ครับได้แล้ว ใหญ่อยู่ ประมาณครึ่งโลได้ตัวนี้ นี่ครับดูปลาชะโดพี่ธง พี่ธงเพิ่งได้ปลาชะโดขึ้นมาเมื่อกี้ยิง ดู ปลาชะโดพี่ธงนะครับ ลูกดอกช่างธงรถกำลัง ต้องมีแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไป
ของดีต้องมีไว้
โอเครู้เรื่อง นะครับถึงบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูเขา ขอปลากันแบ่งปลากัน วันนี้พี่ธงเป็นพระเอกนะ นี่โดครับประมาณกิโลพี่
โลครึ่งสองโล
โลครึ่งสองโลนะครับลูกลูกดอกที่ใช้ก็ทดกำลัง ซุ้มตลิ่งชันเหมือนเดิม รู้อยู่ ของก็ต้องมีอยู่แล้ว นี่พามพลามพามพามพลามพามพามพลามพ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 าม ให้ของพี่รอดูของพี่แม็กพี่แม็ก
พามตะดา
พาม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 เอ้า ไม่ใช่ ทาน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 
ได้นะ
รถครับ
โอ้คนขับรถครับ นี่ไตไต
ขอบขอบคุณไต
นี่ครับขอขอบคุณไตเถนนะครับวันนี้พาไปหาบิ๊ก บิ๊กมาครับ แต่ไม่ได้อะไรเลยครับไหนพี่พี่เถนดูปลาพี่หน่อยดิ
อ๋อนี่ครับผม
ทาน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  ทานทาน มาแล้วไม่ใช่นะของพี่ธง
นี่ครับ
ไหนหยิบมาดูหน่อย อ๋อ โอเคครับวันนี้
ไม่ได้เอาปืนไป
เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวเรามาชั่งปลากันวันนี้
มันเริ่ม
ทำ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 
สามโลสามโลไม่พอหรอกมั้ง
ทำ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 
ประมาณนี้ฮะ ดูดิ
ใหญ่ๆกว่าสองมืออีก
โอ้ยให้เดาว่ากี่โล
มึงดูตรงเนี้ย
แล้วก็คอมเมนต์มา
คือว่าเจ็ดขีดว่ะ
คอมเมนต์คอมเมนต์
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา อ
เฮียสองโลกืว่าสองโลครึ่ง
ม
ไม่ถึงสาม
จะตันสามไหมครับกิโลนี้
ไม่ถึง สองโลสามเอง
นี่ครับ เป็นไงพี่
สองโลกว่าเองว่ะ
เอา
ใช่ป่ะวะเอาใหม่ใหม่
เอาครับเดี๋ยวปรับใหม่ <laughs> บอกให้ใช้ตัวนี้มันจะได้นี่ปรับตรงเลยเฮีย เออปรับตรงเลยอ่ะแล้วตัวนี้วางจะได้ไม่หนัก
ไม่ไม่ต้องวางแม่งนะไอ้เหี้ย
อืมวางไว้
ไอ้วางวางวาง
เดี๋ยวมัน ช่างใบอุ้ย <laughs> นี่ครับ
ไอ้เหี้ยน้อยกว่าเดิมอีกทีนี้ไอ้สัส
นี่ครับมองไม่เห็นครับต้องก้มครับ
ไอ้เหี้ยมึงวางทั้งตัวดิน้ำหนักมันแอน
สองโลสามสองโลสี่เฮ้ย
น้ำหนักมันแอนลงไปท้ายหมดมึงดูดิ
ตัวตัวสองโลสี่ทำไมใหญ่กว่าเล็กกว่านี้วะ
อ๋อนี่นะจ๊ะ เฮ้ยแต่ตัวตัวสองโลสี่เฮียแม่งตัวนั้นมันเล็กกว่าตัวนี้อีกนะ
ใช่
มันใช่มันแอนน้ำหนักมันลงไม่เท่าตัว
เออต่อจากการนี้
มึงต้องไปเอากิโลของมันมา
เออ นี่ครับสองโลสี่
ลองอันนู้นดิ
เอาเอาถือได้ไหมด้วย
แม่งอยากรู้
เอาละครับเดี๋ยวลองกิโล
กิโลแม่งเต็มไปหมดเลย
อันนี้สองโลหนึ่ง
มันติดอันนี้
เอาเหรอ
สองโลสี่เท่ากัน
เออสองโลสี่เหมือนกัน
สองโลสี่ ใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวให้ช่างธงถือ
ไอ้ยี่ไม่โคตรใหญ่เลยอ่ะ
นี่ครับลูกดอกที่ใช้ก็ทดกำลัง
เชี่ยมันใหญ่กว่าตัวนู้นอีกนะ
ทดกำลังรู้อยู่เป็นไง
แต่ทำไมมันสองโลสี่วะ
โอ้แต่เนื้อเนื้อมันแน่นมากเลยอะแบบ ดูดิ เนื้อแน่นมากเลยแน่นปักเลยโอ้ยดูดิ
ดูดิ
โคตรปลานิล
กูบอกให้ที่ตัวนี้ไม่ที่ตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าแล้วน้ำน้ำหนักเท่ากันเพราะอะไรรู้เปล่า
นี่ครับผลงานของเรา
ตัวนู้นอ้วนเลย
นี่ก็ของผม
ไม่ใช่ตัวนั้นน่ะมันหนักใจเว้ย
อันนี้ของผมหมดเลย
มันตายเพราะอะไรมันหนักใจแต่ตัวเนี้ย
ของผมหมดเลยนะครับอันนี้
มันเต็มใจที่จะตายอ่ะมันเลยไม่หนักใจมันเลยเบา
นี่ครับ ได้อยู่ ของผมหมดเลยประมาณเจ็ดแปดตัว
ไอ้ลงยิงไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
ฮะ
ได้สองตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยว
มึงขอหางตัวนั้นมันเอาไปกินก็พอมั้ง
ว่างๆถ้ามีหมายอีกได้ออกอีกก็จะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆ
ไอ้สายมันทำก็ส่งเสื้อฝา
ปรับปรุงฝีมือผลงานกันไปครับ โอ้ใหญ่ใหญ่มาก ดู
ดูฝาลังเลย
นี่ครับฝาลังนะเนี่ย ฝาลังใหญ่นะเนี่ยลัง ลังใหญ่มากเลย โอ้ดูดิ นี่ขวดขวด ขวดแบบซี่ลิตร ไอ หนึ่งจุดห้าเนี่ยเป๊ปซี่ ใหญ่จริง
เจ๊เดี๋ยวถ่ายรูปให้กูด้วย
โอเคนี่ครับเหล็กก็มาแล้วครับปืนที่เราใช้
ยาก็มาแล้วนะครับ
ปืนปืนอันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับกำลังรอช่างต้นอยู่
สั่งปืนไปกันที่ไหนนะ
ช่างต้นสะพานแดงของมันต้องมี
นี่ครับ ลูกดอกเราก็ ทำกันเองมีขายนะครับสนใจติดต่อได้ลูกดอก
อันนี้ก็ช่างต้นเหมือนกัน
ทดกำลังช่างธงดำน้ำลึกแปดเมตร
แต่แต่ ลวก
ล่วงหักเหรอ
ลวกหัก
ครับ
แปดเมตรลึก ลึกจนยิงไม่โดนอ่ะ
อะไรลึก <laughs> นี่ครับ เหล็กมาแล้วใครจะสั่งรีบสั่งนะครับของมันต้องมีนะครับ ไม่มีเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
ดูนะครับนี่เป็นไง
สั่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้นะครับ
โปรโมชั่นอะไรวะ
เดี๋ยว ค่อยติดตามหลังไมค์
ไอ้พวกมึงช่วยกูหุ้นน้ำมากูหน่อยดิ
เฮ้ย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 
อะไร
คือ
ไอ้เหี้ยดำน้ำมาเลย
เฮ้ย โอ้กลัวช่างถงกลัวกิ้งกือ
โอ้ยเหี้ยดำน้ำมาเลย
เหี้ยนี่แม่งเรือดำน้ำประยุทธ์พวกเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงดำผิดที่แล้ว
มึงเอาไปไปดิ
ปิดคลิปไปแล้วไอ้
อ๋อเหี้ยปิดคลิปปิดคลิปเหี้ยอายเขา
กลัว กลัวกิ้งกือโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ